dropshipping กับ tiktokshop ขายแบบไหนรวยกว่ากัน สำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่กำลังสนใจจะหารายได้ผ่านออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนดีนะครับ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปรับฟังรับชมข้อมูลนะครับ ปุ่มด้านนี้มีอะไรกดให้หมดเลยนะครับ เพราะการที่เราฟังครั้งเดียวเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ เราอาจจะต้องมีการกดปุ่มฝั่งนี้ไว้นะครับ หรือว่าบันทึกรายการโปรดไว้ เพื่อจะได้ฟังซ้ำหลายๆรอบจนเข้าใจครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะไปดูว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ เราต้องรู้ความหมายของแต่ละอย่างก่อนว่าคืออะไรนะครับ ซึ่ง dropshipping คือการที่เราเนี่ยเปิดร้านค้าออนไลน์ แต่เราไม่ต้องสต็อกสินค้าเองครับ เมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้ามาเนี่ยเราก็แค่ส่งให้กับซัพพลายเออร์ที่เราดีลไว้เนี่ยให้เขาส่งสินค้าให้กับลูกค้าครับซึ่งรายได้จากช่องทางนี้นะครับจะมาจากรายได้จากการขายครับ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าเราขาย 100 บาทนะครับ แต่ว่าซัพพลายเออร์เนี่ยให้เรา 50 บาท เราก็จะได้ 50 บาทครับ ซึ่งข้อดีของการทำ dropship เราไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้าเอง ไม่ต้องแพ็คของและส่งของเองทำงานที่ไหนก็ได้ครับ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ทำออนไลน์แบบเต็มตัวครับ หรือจะทำควบคู่กับงานประจำก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งข้อเสียนะครับเราต้องหาซัพพลายเออร์ที่ไว้ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาภายหลังนะครับ เราต้องควบคุมคุณภาพสินค้าและเวลาส่งของนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการทำ dropship เราอาจจะควบคุมไม่ได้นะครับ อยู่ที่ว่า ซัพพลายเออร์เนี่ยเขาส่งให้นะครับ แต่ถ้าไปเจอกับเจ้าดีๆ เจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีระบบในการทำงานนะครับ และการแข่งขันของการทำ dropship เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าใครๆก็ขายได้ แค่ไปดีลกับซัพพลายเออร์นะครับแล้วก็ลงมาขายในออนไลน์แค่นั้นเองครับ ทีนี้นะครับการทำ TikTokshop คืออะไรนะครับ TikTokshop นะครับคือการที่เราเนี่ย ขายของบน TikTok ครับ โดยที่เราเนี่ยอาจจะทำคลิปนะครับ และปักตะกร้าลงไปนะครับ ซึ่งของเนี่ยก็จะมีให้เลือกเยอะนะครับ เพราะว่าในระบบของ TikTokshop เนี่ยมีสินค้าให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ เราแค่เป็นคนที่อาจจะใช้สินค้าและเรารู้สึกดี เราก็เก็บเกี่ยวความประทับใจจากการใช้สินค้านะครับ มาทำเป็นคลิปวิดีโอและปักตะกร้าสินค้าของร้านนั้นลงไปนะครับ ซึ่งการทำใน TikTokshop นะครับจะช่วยโปรโมทร้านให้หากคอนเทนต์ของคุณปังนะครับ ซึ่งเวลาเราเนี่ยทำคลิปได้ดีทำติด for you feed หรือทำแล้วเป็น viral นะครับ TikTok เนี่ยเขาก็จะดันคลิปของเราให้คนเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งข้อดีนะครับของการทำ TikTok เนี่ย TikTok เขาช่วยดันยอดขายให้ครับ ถ้าคลิปติด for you feed นะครับ ขายได้ง่ายเพราะมีระบบไลค์ระบบ Affiliate ระบบโฆษณานะครับ มีระบบหลากหลายนะครับ ลูกค้าเห็นสินค้าทันที ตัดสินใจซื้อทันทีครับ แต่ข้อเสียนะครับของการทำ TikTokshop ก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียก็คือการที่เราเนี่ยต้องสร้างคอนเทนต์เป็น ถ้าคลิปไม่ปังเนี่ยก็ขายไม่ดีนะครับ และการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าเนื่องจากคนทำเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำไม่ดีจริงเนี่ยมันก็จะขายไม่ได้นะครับ เราต้องมีจุดเด่น และเราเนี่ยต้องโปรโมทเก่งๆนะครับ ซึ่ง TikTok คิดค่าธรรมเนียมจากยอดขายนะครับ สมมุติว่าทางร้านนะครับเขาขายสินค้าราคา100 บาท และถ้าเขาให้เปอร์เซ็นต์เรานะครับ หรือค่า affiliate เนี่ย 10%นะครับ เราขายสินค้าได้ 1 ชิ้นเนี่ยเราก็จะได้ 10 บาทนะครับ ซึ่งราคาตรงเนี้ยเราจะกำหนดไม่ได้ก็แต่ร้านค้าเขาจะตั้งไว้ให้นั่นเองครับ
ทีนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบทั้งสองอย่างกันนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร โดยผ่านตารางตัวนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ การลงทุนเริ่มต้น ในส่วนของ dropshipping เนี่ยลงทุนต่ำเปิดร้านค้าออนไลน์ฟรีครับ ส่วน tiktokshop นะครับอาจจะปานกลาง เพราะว่าเราเนี่ยต้องมีการซื้อสินค้าเพื่อมาใช้เพื่อมาทดลองให้ผู้คนเนี่ยได้เห็นก่อนนะครับ การสต็อกสินค้านะครับ dropshipping ไม่ต้องสต็อกสินค้า ส่วน TikTokshop เนี่ย ก็ไม่ต้องสต็อกเหมือนกันครับ แต่ถ้าใครเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์สามารถที่จะสต็อกสินค้าแล้วก็เอามาลงในส่วนของ seller นะครับ แล้วก็ขายสินค้าได้ครับ หรือว่าจะเปิดสต็อกสินค้าแล้วก็ทำ affiliate ให้นายหน้า สามารถขายสินค้าของเราได้ด้วยครับ ทีนี้ครับช่องทางการขายนะครับ ของ dropshipping นะครับ อาจจะขายผ่านเว็บส่วนตัวหรือ Shopee หรือ Lazada นะครับ ส่วน TikTok เนี่ยขายได้เฉพาะใน TikTokshop นะครับ แต่อาจจะสามารถแชร์ลิงก์ออกไปแพลตฟอร์มต่างๆได้ครับ ส่วนในด้านของการโปรโมทนะครับ dropship อาจจะใช้วิธีการทำ SEO ผ่าน Google นะครับ เพื่อให้คนมีโอกาสเห็นคลิปวิดีโอมากยิ่งขึ้นครับ หรือเห็นลิงก์ขายสินค้าของเรามากยิ่งขึ้นครับ ส่วน TikTokshop นะครับ ต้องทำคอนเทนต์ให้เป็น viral ครับ ยิ่งคนเห็นเยอะ ยิ่งคลิปวิดีโอเราเป็น viral โอกาสในการขายสินค้าได้มากครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกำไรต่อชิ้นนะครับ ในส่วนของ dropshipping นะครับ จะอยู่ที่ประมาณกลางๆครับ หรือว่าสูงแล้วแต่ว่าซัพพลายเออร์เนี่ยส่งให้เราราคาเท่าไหร่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน TikTokshop นะครับ อาจจะอยู่ระหว่างกลางและสูงเหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราเนี่ยเป็น seller นะครับ ส่วนถ้าเราเปิด Affiliate ก็จะอยู่ที่ร้านค้านะครับ ที่ให้เราเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ทีนี้ควบคุมคุณภาพสินค้านะครับ ในส่วนของ dropshipping เนี่ยยากครับ เพราะว่าซัพพลายเออร์เนี่ยเป็นคนควบคุมทุกอย่างเลยนะครับ ทีนี้ในด้านของ TikTokshop นะครับ ก็จะง่ายกว่าถ้าเราเนี่ยเป็น seller นะครับ ส่งของเองครับ แต่ถ้าเราเป็น creator นะครับ ก็ต้องดูร้านค้านะครับว่าเป็นยังไง หรือถ้าเราเป็น creator เนี่ยก็อาจจะดูร้านค้าที่คุณภาพของร้านค้าดีๆหน่อยก็ได้ครับ ทีนี้ครับการใช้เวลากับลูกค้านะครับ dropshipping จะใช้เวลากับลูกค้าน้อยเพราะว่าเป็นระบบอัตโนมัติครับ ส่วน TikTokshop นะครับจะมากเพราะว่าเราต้องทำคลิปปักตะกร้า ตอบคำถามตอบแชทนะครับ จะค่อนข้างเข้าถึงหรือว่าคลุกคลีกับลูกค้ามากกว่าครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของความเหมาะสมนะครับ ว่าทั้งสองอย่างนี้เหมาะกับใครบ้างครับ ส่วนแรกเลยนะครับ dropshipping นะครับเหมาะกับคนที่อยากทำธุรกิจออนไลน์แบบไม่ต้องสต็อกของนะครับ ส่วน TikTokshop นะครับเหมาะกับคนที่ ทำคอนเทนต์ ทำคลิปวิดีโอบ่อยๆนะครับ หรือทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอเก่งๆครับ
สรุปเลยนะครับ ขายแบบไหนดีกว่ากันนะครับ ถ้าเราเลือก dropshipping นะครับ เราจะต้องขายออนไลน์แบบไม่สต็อกสินค้าเองนะครับ คนเก่งเรื่องโฆษณานะครับ เรื่อง SEO หรือหาซัพพลายเออร์ดีๆ ได้เนี่ยจะได้เปรียบนะครับแล้วก็ ถ้าเราอยากขายทั่วโลกนะครับ เราต้องผ่าน แอปพลิเคชันอื่นเช่น Shopify Amazon นะครับ ดังนั้นเนี่ยสรุปง่ายๆเลย Dropship ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการขายสินค้า แต่ว่าเราจะต้องเก่งเรื่องการทำ SEO การหาซัพพลายเออร์นะครับแต่มันก็จะมีข้อดีที่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับ แล้วก็เราอาจจะมีช่องทางในการขยายสินค้าไปทั่วโลกได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่อาจจะเลือก TikTok Shop นะครับ เราเนี่ยจะต้องเป็นคนชอบทำคลิปวิดีโอ และเป็นคนเนี่ยที่ต้องการขายผ่าน TikTok นะครับ ซึ่ง TikTok เนี่ยเขาเน้นเป็นวิดีโอแพลตฟอร์มนะครับ ดังนั้นคนที่ทำคลิปวิดีโอเก่งๆ ก็จะได้เปรียบนะครับ และถ้าอยากให้ลูกค้าซื้อของทันทีจากคลิปของเราเนี่ย เราก็ต้องมีเทคนิคต่างๆด้วยนะครับ เราต้องเรียนรู้กระบวนการในการปิดการขายด้วยคลิปวิดีโอนะครับ และถ้าเราเนี่ยต้องการใช้ Affiliate ให้คนอื่นช่วยขายของให้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ถ้าเรามีสินค้าเนี่ยเราสามารถเอาไปลงในส่วนของ seller แล้วก็อาจจะเปิด Affiliate ให้เปอร์เซ็นต์นายหน้านะครับ เพื่อที่จะทำให้สินค้าเนี่ยของเราขายได้ง่ายขึ้นครับ หลักๆเลยนะครับ ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูเอานะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากขายแบบไหน อยากขายในแพลตฟอร์มของ TikTok หรืออยากขายแบบ dropship นะครับ ก็เลือกเอาตามวิจารณญาณของแต่ละคนเลยนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ต้องการจะขายแบบไหนนะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาให้หน่อยนะว่า วิธีการขายช่องทางไหนที่เพื่อนๆคิดว่าดีที่สุดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนครับ